โห เผลอแป๊บเดียวเบรกสุดท้ายแล้ว
ครับเบรกสี่
นะเบรกนี้ต้องบอกว่า
เบรกบุญ
เบรกบุญเป็นเบรกที่มีสาระของเรา
ครับ
นะฮะวันนี้เนมีเรื่องราวของคุณลุงที่น่าเห็นใจนะครับแต่ว่าลุงก็ต้องสู้ชีวิต
ครับผม
เป็นลุงแขนเดียวด้วย
ลุงแขนเดียวแล้วเป็นใบ้ด้วยใช่เป็นใบ้คือ
ใบด้วยยังไงฮะยังไง
คือเป็นลุงพิการมี
อ๋อ
แขนใช้การได้ข้างเดียวแล้วก็เป็นใบ้ด้วยเนี่ยขายข้าวโพดปิ้ง
อ๋อเหรอ
ขายอยู่แถว ท่าช้างท่าเตียนท่าลาดหรือสนามหลวง
คือเขาขายอยู่ละแวกนี้แหละ
ครับผมขายอยู่ตรงนี้
ซึ่ง
คือเขาจะขายข้าวโพดปิ้งมันปิ้ง
อ๋อ
เออแกใช้แขนขวาในการหยิบจับ
เออแขนขวาโอเคอยู่แต่แขน
ใช่แต่ว่าแขนซ้ายน่าจะใช้อะไรไม่ได้เลยเวลาทอนเงินบางทีลูกค้ายังต้องช่วยหยิบหยิบหยิบเงินทอนอะไรอย่างนี้ครับ
ใช้การไม่ได้เลยอ๋อเหรอ ครับครับ ซึ่งถ้าใครผ่านไปนะแถวท่าช้างท่าเตียน
นี่ครับ
ท่าราชหรือว่าสนามหลวงนะฮะก็อย่าลืมอุดหนุนคุณลุงด้วย
อ่า อย่างน้อยๆแกจะได้มีกำลังใจในการทำมาหากินต่อไปนะครับและอยากให้ คนที่มีมือหรือเท้าร่างกายปกติเนี่ยดูไว้นะครับว่าคนพิการยังสู้ชีวิตเลย
จริงจริงจริง
ครับผม
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะ
น่ายกย่องและน่าแต่จะช่วย
ครับนะเอางี้แบบเผื่อว่าใครไปเจอเจออะไรก็ตามแต่นะฮะโดยเฉพาะบางคนที่อาจจะดูขาดทุนในชีวิตหรือว่าดูแบบขาดไปในสังคมอะไรเงี้ยกับตัวเองเงี้ยก็สามารถที่จะมาแชร์หรือว่าบอกกล่าวผ่านทาง
ครับ
Facebook ของเนวัดดาวได้ เราจะได้มาเป็นเป็นเขาเรียกเป็นอีกหนึ่งหนึ่งส่วนที่พอเราได้จากจากการจำหน่ายเสื้อเนี่ยเราก็จะไปช่วยเขา
ครับคือต้นทุนชีวิตทุกคนเกิดมามันมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำได้เหมือนกันทุกคนคือคือสู้
นะฮะ ใช่
สามารถสู้ได้เหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะคนรวยคนจนจะจะทำให้ยังไงให้มีเงินต่อไปก็คือ ต้องสู้ทั้งสองสองฝ่ายทั้งคนรวยทั้งคนจน
อืม พี่บอกเลยว่าถ้าเราท้อแท้เนี่ย
ครับ
อยากให้ดูสัตว์หนึ่งอย่างที่ทำให้เรารู้สึกขึ้นได้
อะไร
ถ้าเนรู้สึกท้อแท้นะแนะนำให้เนไปที่สวนสัตว์ดุสิต ไปที่ไปที่กรงกรงหนึ่ง แล้วจะมีความสึกซื่อขึ้นมาเลย กะสู้เออเนเราเนเราไปที่ออกนะเนมาไปที่สวนสัตว์ใช่ไหมบอกเราอยากจะสู้เนี่ยไปที่กรงกระสู้มันคล้ายๆแรดมีสองนอง แล้วเนจะฮึดเลยเพราะอะไรมันกะสู้ไง
ถ้าใครเอาพี่ไปโยนใส่กรงเสือได้ผมแม่งจะดีใจมาก
กะสู้ แต่ว่าพี่อันหนึ่งอะที่พี่ไม่ชอบ สัตว์หนึ่งอย่างที่พี่คิดว่าไม่เป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียนคืออะไร
อะไร
นักเรียนหรือว่าคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ไม่ควรชื่นชมกับสัตว์ชนิดเลย
อะไร
อะไรลองตอบมาสิ
ไม่รู้
กระรอก เห็นไหม ไอ้กระรอกนี่ไม่ดีนะ
ครับบอส เชิญใครนะครับอาทิตย์หน้า อาจารย์นะครับอาจารย์ลีได้ครับได้
นี่น่าจังเหรอโอ้ยมันจริงครับพี่บอกเลยว่าอย่า กระรอกนี่ไม่ดีเพราะว่ามันจะ
เฮ้ยไม่จบอีกเหรอเฮ้ย
มันขยี้ให้มัน
โอ้โหขนาดขนาดนี้แล้วนะ
ทั่วหน่อยดี นะฮะ อ่ะ อันนี้นี่
อ่า มีภาพรีวิว
นี่คือน้องที่ได้ซื้อเสื้อไป
ครับอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยอันนี้ซื้อหรือได้ฟรีวะเนี่ย ได้ฟรีใช่ไหม
นี่ชื่ออะไรนี่ธนะธนโชติป่ะ
อันนี้คนนี้ซื้อ
อ๋อนี่ซื้อเหรอ
ชื่อธนาโชติธนาโชติดาศรี
ธนโชติ ครับผม
นี่เขาถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเขามาแชร์เราดู
โอ้ทรงผมมึงอินดี้มากกูชอบมากเลย
สุดๆเด็กแนวเด็กแนวมากนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่ง
<laughs> ไอ้นี่ไง
เอ้ยหน้าแนวหน้าแนว
<laughs> เอ๊ เอ๊
คนนี้ไงที่ได้รางวัลเราไป
ไอ้อึนมึนเซเนี่ยกูแบบ
เออไม่ใช่เด็กหงเด็กหง
กูหาหน้ามึงมานานแล้วเดี๋ยวก่อน
เออพูดเดี๋ยวพี่พี่เด็กหงเหมือนกัน
จะไปแชร์คอมเมนต์มึงลงเพจแฟนผีให้หมดเลย
เด็กเด็กหน้าตามีแนวนะ นี่ข้างหลังเขียนด้วยซุปเปอร์บันเทิง
อ๋อมีลายด้วยมีลายด้วยมีลายด้วยไง
อันนี้คืออันนี้สักถาวรไหมเนี่ย
สักสักสักมีมีสัก
อ๋อ เป็นเด็กสักเหมือนกัน
อืมครับผม
นะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็น เอ่อ
นี่
นี่การสุภกิจเหรอ
นี่ใส่หมวกเฟ่ใส่เสื้อเนวดาว
นี่ซื้อเหมือนกัน
อืม
รู้สึกใส่หมวกเท่ๆป่ะ
ใช่ใส่หมวกเฟ่
โอ้โห เด่นไอดอลทั้งนั้นเลยนะ
อย่างน้อยเราก็แบบ พอเห็นแล้วเรานั่งแบบนะ
เออ
รู้สึกดีนะ
นะฮะก็เรามาเพิ่มเติมหน่อยดีกว่านะครับเผื่อว่าหลายๆคนอยากจะซื้อเสื้อมีไซส์ M และไซส์ L นะครับขั้นตอนการสั่งซื้อก็ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับ
ครับผม
มี เอ็กซ์ แอล ด้วยเหรอ มี เอ็กซ์ แอล เหลือตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ขึ้นหน้าจอสำหรับที่บัญชีนะครับคุณสามารถที่จะ
มีแบบทุเรศมากมีแบบตัวหนึ่งบอกไม่มีไปเลยดีกว่า
คุณบอกในหูมั้งเนี่ย เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ M เหลือสองตัวแล้วก็ L เหลือสองตัวนะครับผม
เพราะบอกแล้วว่าทำมาสิบตัว <laughs> ยอด
เหลือเหลือเยอะเราทำ
ยอดการยอดการทำบุญเดือนนี้นะครับได้นะครับทั้งหมดเจ็ดสิบบาท
<laughs> โอ้ยนะฮะก็คือเราหักค่าใช้จ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นน่าจะเป็นปลายเดือนนี้แหละที่เราจะเริ่มต้นกับการที่จะนำค่าใช้จ่ายที่เราได้จากการหัก จากการจำหน่ายเสื้อเนี่ย ก็จะมาช่วยเหลือสังคมกันอย่าลืมฮะก็ ทักทายกันมาหรือว่า โอนตามมาได้
ครับผม
นะฮะแล้วก็มาแปะหน้าเฟซที่เนวัดดาวออนทีวีด้วยนะฮะ
อย่าลืมนะครับใครมีรู้จักเพจเอซุดก็หัดหัดส่งไปให้เขาดูมั้งนะครับว่า
อะไร
เอซุดอะ
เอสุดอ๋อเออเออเออ พูดซะขนาดนี้
เออ
พูดซะแบบโหเออนี่ขอบคุณเอซุดด้วย
รอบหน้าจะมาทดลองความแข็งแกร่งของเอซุดนะครับเราจะโยนเอซุดลงจากตึกสามชั้นนะครับ
พัง แค่นี้ก็ตกก็ต้องซ่อมแล้วล่ะไม่ต้องสามชั้นแล้วจริงๆนะฮะ
เออ
นะฮะอ่ะเราพูดนิดนึงนะเมื่อกี้เห็นเฟสเฟ่ต้องบอกว่าเดือนนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ก็มีหนังไทยหลายเรื่องน่าดู
ครับ
อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเสียนสยองละ
ครับ
ขออีกเรื่องนึงนโมโอเค ดูยัง
อืมยังยัง
เฟสเฟ่ก็เล่น
เหรอ
เออเฟสเฟ่เนี่ยก็ฮาดี
มันไม่ค่อยบอกกันอยู่ในไลน์กลุ่มเป็นวาไรต้าพี่
เออ เขาเขาเขาชื่ออะไรแน่ชื่อชื่อเขาชื่อยัดหาเหรอ
เอ่อชื่อพี่ยัด
อ๋อพี่ยัดอ๋อชื่อเต็มชื่อยัดหาอะไรเงี้ยขอโทษนะมันชื่อเขาเอง
ชื่อยัดชื่อยัด เจเด็ดเจเด็ด เจเด็ดจริงๆชื่อปุ้ยอ่าเจเด็ดชื่อปุ้ย
อ๋อ นะฮะก็
ไม่ค่อยคุยอะไรกันพวกนี้เนี่ยฝากไปถึงบรรดาบีเบียเมียเมียเนี่ยกลางคืนชอบส่งรูปผู้หญิงมา
อืม
ส่งรูปอะไรมาแล้วบอกเฮ้ยเรารักครอบครัวเอ้ยเนมาเป้าอยู่กับหญิงอะไรเงี้ยไอ้ต้าอย่างเงี้ยไอ้เจเด็ดเงี้ยไลน์กลุ่มผมก็จะมีเนี่ยไอ้ต้าไอ้เจเด็ด
อ่า อ่า คือคือ
ไอ้วาวว้าวอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่าเราไม่มีโอกาสออกไปถูกปะล่ะ
แต่ว่า คือ <laughs> เราไม่มีจิตใจออกไปเรามีลูกเรามีเมียแล้วต้าเข้าใจว่าไอ้จ๊ะเดอะมูดอีกตัวนึงไอ้พวกเนี้ยโอ้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า
แสบๆทั้งนั้นเวลา
ถ้าจะถ้าจะส่งมาก็หรือว่าจะชวนมาก็ให้เมียหลับก่อน
ใช่เพราะว่ามึงส่งไปบ่อยๆแบบเมียกูถึงไม่ให้กูไปหามึงมึงรู้เลย
ดีไหม
มึงส่งรูปผู้หญิงมามึงจะส่งนี่มึงชวนกูไปทำบุญในไลน์กลุ่มมึงดิ
นะฮะอ่ะก็ต้องบอกว่าช่วงปลายปีเนี่ยไม่มีหนังไทยหลายเรื่องน่าดูอย่างตอนนี้ก็มีนโมโอเค
ครับ
รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีอุ้ย
โอเคปะเตง
อ้าวมีเหรอ โอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ยเดี๋ยวมีสัปดาห์หน้า น่าจะเป็นหนังที่ไม่ใช่สัปดาห์หน้าประมาณปลายปลายเดือนเดี๋ยวผมต้องเจอน้องสายป่านกับน้องบัว
อืม
หนังเรื่องหนึ่งสี่สี่แปดรักนี้ของเรารักนี้ของใครของเราสักอย่างหนึ่ง
อ๋อพี่เล่นด้วยเหรอ
ไม่เล่น
อ๋อนึกว่าเป็นเล่น
เป็นหนังชิงฉับกับโมง เป็นหนังอะ รักนี้ของหนึ่งสี่สี่แปดรักนี้ของใครเป็นหนังแนวชิงฉับกับโมง รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เบี้ยนไง
อ๋อ
ใช่คือประมาณว่าผู้หญิงคนหนึ่งอกหักจากผู้ชายอย่างเงี้ย
หนังพวกนี้ดูแล้วก็บางทีก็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 ฟินไปนะ บางดูบางทีดูแล้วก็แบบว่า ขนาดเรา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 เป็นผู้ชายเออเราดูแล้วเคลิ้มนะบางทีดูอย่างอย่างดูหนังบางเรื่องที่เป็นคู่เกย์กันแล้วเราดูเรายังรับรู้ได้ถึงถึงถึงความรักที่ที่ที่
เคิมเคิม เคิม
ที่ ทั้งสองฝ่ายมีให้กันนะ
ใช่บางทีไม่หรอกพี่อย่างดูดูฮอร์โมนไหม
ใช่
พี่ดูจนแบบ คนแม่งทักหน้าเหมือนม้าจุฑาวุฒิ
ใครนะ
<laughs> ยังมาทักว่าพี่อ่ะหน้าเหมือนดูจนหน้าเหมือนม้าจุฑาวุฒิแล้ว
ที่
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ที่เป็นเป็นเกย์ในหนังไงนอนกอดกันม้าจุฑาวุฒิ
ในเรื่องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
มีทีกับทีกับอ่าแค่พูดมาแค่นั้นแหละผมผมติดชื่อในเรื่อง
ที ที คือแบบ คือแบบทีเราก็เขินแบบดูแบบหน้าเหมือนทีเพื่อนเรียกทีทีอย่างเงี้ยแล้วก็เจ้ากาแฟหรือน้ำชาทีก็ทีอย่างเงี้ย
ดูตอนดูแล้วก็ฟินนะ
อืม
อืมดูแล้วก็ฟินมาก
ก็ไม่เข้าใจอ่ะไอ้สิ่งเอฟเฟกต์เนี้ยเพื่อ
ทีมงาน
เพื่อถามว่าเพื่อ
โอ้ผาง่วงเข้าใหญ่เลย
อย่างนี้ดูซีรีส์ไหมช่วงนี้ดูซีรีส์ไหม
ซีรีส์
ดูฮอร์โมน
ดูดูก็ดูฮอร์โมนเนี่ยดูฮอร์โมน
ดูฮอร์โมน แล้วตอนนี้มีนี่นะสงครามนางงามดูป่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยทุกวันเนี้ย
ดูชอบอยู่ ดูตู้เย็นไหม
ก็ดูบ้างบางทีอะไรเงี้ยพี่ก็เล่นนะไอ้มุกที่มันไปไปต่อไม่ได้พี่ก็โยนมาจังเลยรู้ว่ามันไปแล้วมันไปไม่ได้อ่ะ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวอัปเดตหน่อยฮะสัปดาห์หน้ามีไปไหนมาฮะเน คิวเคิล
ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าผู้กำกับคงไม่จะไม่เรียกอะไรเพิ่มแล้วล่ะ
เอ้าก็ไม่ดีเหรอเดี๋ยวสตรีเหล็กไปเพิ่มก็ได้ตังค์เพิ่มไหมเหรอ
ทีเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีแล้วนะเพราะผมถ่ายฉากใหญ่ไปแล้วตอนแรกก็คิดว่ามีพี่พศเรียกไปใช้งานแค่
จบแล้วเหรอ โอ้แต่แต่เห็น
ฉากเดียว
teaser น่าดูนะเห็น teaser ยัง
อืมยัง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 
เอา
ยังไม่เห็น
ก็เปิดตัวมาแล้วก็มีโค้ชตุ๊กกี้อยู่ตรงกลางแล้วก็
ได้โอ้โหชื่อนี้ก็ confirm การันตีความฮาแล้วครับพี่ตุ๊กกี้
อืม น่าจะเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่น่าจะได้ตังค์น่าจะได้ตังค์เพราะว่าเข้าฉายพี่มีสัมภาษณ์โอ้โหมาวันดีเดี๋ยวพี่ยังเจอเขายี่สิบห้าธันวา
หนึ่งละได้ตังค์จาก เอ่อสาวเพศสองแน่นอนต้องไปดูแน่นอนเราสาวเพศสอง
อ่าแน่นอน แล้วก็ช่วงปลายปีแหมแน่นอนช่วงปีใหม่ก็อยากจะแบบมีหนังเฮฮา
ครับ
นะก็น่าจะเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่สร้างความสุขให้กับคนไทยในช่วงปีใหม่ด้วย
ครับ
นะครับอ่ะก็วันนี้คงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับใครอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลก็เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนวดาวออนทีวี นะครับแล้วก็เรื่องของเสื้อก็ยังจับจองได้
ครับผม ใครมีอะไรเดือดร้อนอยากจะให้ช่วยแชร์แต่ขอให้เป็นเรื่องเรื่องจริงเรื่องที่คิดว่าเอ่อเรื่องใหม่อย่าเอาเรื่องเก่าที่มันมันนานมาแล้วเพราะบางทีเราเราเอาออกอากาศไปแล้วคนก็แบบว่า
ครับ ครับ อืม เออวนอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยพี่เรื่องนี้นานแล้วนะเรื่องนี้มีคนเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะเราช่วยดูช่วยแบบว่าเช็ครายละเอียดมานิดนึงเราก็ส่งมาใน
ใช่ ครับ
inbox ได้ครับเราจะออกอากาศให้นะครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณเนด้วยขอบคุณ เอซุส ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันทุกวันพฤหัสนะครับเวลา
ครับผม หลายรอบแล้วนะเอสุดนะ
สามทุ่ม
หลายนะ
<laughs> นะฮะขอเนเหอะนะฮะโอเควันนี้เราต้องคนลาไปก่อนนะครับ
เงินออกครับวันนี้ เงินออกเลย
โอ้ยออกโอ้ยออก
เช็คออกนะครับวันนี้
อ๋อโอ้ยออก โอ้สองมาตรฐานน่ะ
เช็คออกแล้ว
เท่มากเลยสองมา